เอาละครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับผม Iron คอร์แล้ววันนี้เราอยู่ในเคมีสอนฟรีบทที่3นะครับมีชื่อบทว่าพันธะเคมีนะครับผมตอนนี้ก็เป็นตอนที่1นะครับเรามาเริ่มบทใหม่ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าไป เอาล่ะเรามารู้จักคำว่าพันธะเคมีกันก่อนนะครับแล้วไก่ข้างบ้านพี่มันก็ขันอีกแล้วนะ มันไม่รู้มันจะขันอะไรตอนที่พี่พากย์เสียงเว้ยตอนที่พี่ไม่พากย์เนี่ยมันก็ไม่ขันนะ ดูสิน้องได้ยินไหม โคตรน่ารำคาญเลยแต่ช่างมันเถอะนะครับเรามาตั้งใจเรียนกันต่อดีกว่านะอย่ามัวแต่สนใจไก่เลยนะครับผม เอาล่ะ คำว่าพันธะเคมีหมายถึงอะไรนะครับผมก็พี่สรุปมาจากหนังสือสั้นๆนะครับก็คือเขาบอกว่าสารในชีวิตประจำวันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่อยู่ในรูปของอะตอมเดี่ยว แต่จะประกอบด้วยหลายอะตอมนะครับซึ่งอาจจะเป็นอะตอมชนิดเดียวกันหรือว่าอะตอมต่างชนิดกันการยึดเหนี่ยวนะครับผมของอะตอมในไอออนหรือว่าสารเนี่ยจะเรียกว่าพันธะเคมี สรุปสั้นๆนะครับก็คือการที่ไอออนหรือว่าสารเนี่ยมันเชื่อมกันอ่ะยึดเหนี่ยวกันนะครับเราจะเรียกตรงนั้นว่าพันธะเคมีนั่นเอง ถ้าหากว่าน้องยังไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างน้องรู้จัก H2O ไหมก็คือสูตรโมเลกุลของน้ำอ่ะนั่นแหละ น้ำนะครับเวลาเราเขียนมันจะเขียนเป็น H2O ใช่ไหมซึ่งเวลาที่เราเขียนมาเป็นรูปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยน้องก็คือมันจะมี O อยู่1ตัวใช่ไหมครับแล้วก็ถูกเชื่อมด้วย H 2ตัวน้องเห็นตรงขีดตรงนั้นไหมที่มันเป็นรอยยึดเหนี่ยวระหว่าง O กับ H อ่ะตรงนั้นแหละนะครับเขาเรียกว่าพันธะเคมีนั่นเองซึ่งในรูปนี้นะครับมันจะเป็นพันธะเคมีแบบโควาเลนต์เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับแต่พี่บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยน้องจะพบกับคำศัพท์อีกมากมายแน่นอนครับผมนะเพราะฉะนั้นเตรียมตัว จำกันให้ดีนะครับผม <laughs> เอาละอย่ารอช้าไปเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องที่พี่จะพูดต่อไปนี้นะครับผมมีชื่อเรื่องว่าสัญลักษณ์แบบจุดของลิวอิสนะครับลิวอิสเนี่ยเป็นชื่อคนนะครับส่วนสัญลักษณ์แบบจุดเนี่ยคือวิธีการที่เขาใช้นะซึ่ง เรานักวิทยาศาสตร์เนี่ยเห็นว่ามันเหมาะสมดีนะครับในการจะใช้อธิบายอะไรมันเขียนง่ายดีนะครับถามว่ามันเป็นยังไง สรุปสั้นๆนะครับก็คือมันเป็นการเขียนธาตุแล้วก็เวเลนซ์อิเล็กตรอนของธาตุนะครับโดยที่เวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยเราจะเขียนให้มันเป็นจุดรอบๆธาตุของเรา มาถึงตรงนี้เราอาจจะสงสัยนะครับว่าพี่แล้วมันเป็นยังไงวะไม่เข้าใจเลยผมก็จะยกตัวอย่างนะครับจากในหนังสือมาให้น้องดูเลย นี่เห็นไหมครับน้องลองดูนะครับอย่างเช่นธาตุหมู่หนึ่งเนี่ยหมู่หนึ่งมันต้องมีวาเลนซ์อิเล็กตรอน1ใช่ไหมทีนี้น้องลองไปดูนะครับอย่างพวกไฮโดรเจนลิเธียมน้องเห็นไหมมันจะมีจุดอยู่จุดหนึ่งข้างๆพวกมันไอ้ตรงนั้นเนี่ยเขาใช้แทนเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะครับเป็นสัญลักษณ์แทนเวเลนซ์อิเล็กตรอนเรามาดูธาตุหมู่2ครับต้องมีเวเลนซ์อิเล็กตรอน2ตัวใช่ไหมBe Mg Ca อะไรพวกนั้นมันก็มีจุด2จุดใช่ไหมครับแทนเวเลนซ์อิเล็กตรอนของมัน น้องก็ดูนะครับจะหมู่3หมู่4หมู่5มันใช้หลักการนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมหมู่8ก็มีเวเลนซ์อิเล็กตรอน8ตัวมาเขียนแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันจะเขียนแค่เวเลนซ์อิเล็กตรอนนะไม่ใช่เขียนอิเล็กตรอนทั้งหมด เพราะอย่างเช่นถ้าว่ามันจะเขียนอิเล็กตรอนทั้งหมดเนี่ยตอนนี้นะครับลิเธียมไอตัวที่มันอยู่ข้างล่างไฮโดรเจนเนี่ยมันเขียนจุดไป3จุดแล้วนะครับแต่มันเขียนแค่เวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่านั้นนะครับผมอย่าสับสนนะ ทีนี้นะครับถ้าจะให้พี่สอนตามที่หนังสือมันเขียนเนี่ยพี่คิดว่าน้องจะงงเว้ยซึ่งตอนที่พี่เรียนเนี่ยพี่ก็โคตรงงเลยแม่งไม่เข้าใจนะครับผม <laughs> ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะสอนตามวิธีที่พี่คิดว่าจะทำให้น้องเข้าใจก็แล้วกันนะครับ เอาเรื่องที่แบบพี่คิดว่ามันต้องขึ้นมาก่อนนะทำให้น้องเข้าใจก่อนนะครับผมอันนี้คือแบบของพี่เองนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยดีกว่า เริ่มจากเรื่องของแรงยึดเหนี่ยวพันธะก่อนนะครับผมแรงยึดเหนี่ยวพันธะเนี่ยพี่สามารถแบ่งได้เป็น2แบบครับก็คือแรงภายในโมเลกุลแล้วก็แรงภายนอกโมเลกุล เอ๊ะเดี๋ยวนะ พอมาถึงตรงนี้เนี่ย พี่สงสัยว่าน้องจะเข้าใจความแตกต่างระหว่างอะตอมกับโมเลกุลหรือเปล่าเนี่ย คืออันนี้พี่ไม่ได้จะดูถูกนะแต่ว่า คือน้องจะเข้าใจเรื่องความแตกต่างระหว่างอะตอมกับโมเลกุลหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่อธิบายให้ตอนนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขอแทรกแป๊บหนึ่งนะสำหรับคนที่รู้แล้วก็กดกกข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับ ก็อะตอมนะครับสรุปสั้นๆก็คือมันจะมีอันเดียวนะครับมันจะมีอะตอมอันเดียวเช่นอะตอมของไฮโดรเจนอะตอมของออกซิเจนแบบนี้นะครับส่วนโมเลกุลเนี่ยมันเกิดจากอะตอมหลายอันนะครับผมมาเชื่อมต่อกันอย่างเช่นอะตอมของน้ำนะครับ H2O มันเชื่อมต่อกันแบบนี้ อะตอมของแก๊สไฮโดรเจนนะครับ H2 ใช่ไหมก็จะเชื่อมต่อกันแบบด้านขวาแบบนี้นะครับผมนี่คือความแตกต่างระหว่างอะตอมกับโมเลกุลนะโมเลกุลเนี่ยมันจะใหญ่กว่าอะตอมนะครับผม เพราะว่ามันเกิดจากการที่อะตอมนั้นมาเชื่อมกันด้วยพันธะเคมีนะครับ กลับมาที่เรื่องของแรงยึดเหนี่ยวพันธะของเรานะครับมันมีแรงภายในโมเลกุลกับแรงภายนอกโมเลกุลใช่ไหมก็เห็นที่พี่ยกตัวอย่างมาให้นี่ไหมครับนี่คือรูปร่างของโมเลกุลของน้ำนะครับที่ทำพันธะกันทั้งภายในแล้วก็ภายนอกของกันและกันนะครับแรงภายในหมายถึงอะไรน้องตอนนี้น้องก็คงจะรู้แล้วแหละเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเขียนปกติมันเป็น H2O ใช่ไหมครับน้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะบอกว่าอันนั้นคือแรงภายในมันก็คือมันจะต้องอยู่ภายใน H2O ของมันนั้นนะครับ นั่นแหละอย่างฝั่งซ้ายนะครับมันก็ต้องอยู่เป็นขีด ที่แบบไม่ใช่เส้นปะใช่ไหมครับขีดที่มันตรงมาเลยนะใช่ไหมด้านขวาก็เหมือนกันนะครับแรงภายในก็คือเส้นที่มันแบบตรงมาเลยนะครับส่วนแรงภายนอกมันคือแรงที่มันไม่ใช่โมเลกุลเดียวกันน่ะแต่ว่ามันมาทำพันธะต่อกันนะครับผมอันนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าแรงภายนอกโมเลกุลถ้าอย่างตัวอย่างก็จะเป็น O นะครับแล้วก็มีเส้นปะไปถึง H แบบนี้นะครับคือแรงภายนอกของโมเลกุลนะ อันนี้น้องก็คงพอจะเข้าใจใช่ไหมครับถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ลองคอมเมนต์มาถามได้นะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะตอบให้นะถ้ามีเวลานะ ทีนี้เมื่อน้องเข้าใจแล้วนะครับเรื่องแรงภายในกับแรงภายนอกเนี่ยเราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรกันบ้างสำหรับแรงภายในกับแรงภายนอกนะครับผมซึ่งบอกเลยว่ามีให้จำเยอะมาก เริ่มจากแรงภายในโมเลกุลก่อนครับผมก็พี่จะสรุปสั้นๆนะครับก็คือมันจะมีอยู่3อย่างนี้นะครับผมอันนี้เขียนเป็นหัวข้อไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับแรงภายในโมเลกุลเนี่ยมันจะมีหลักๆอยู่3ตัวก็คือ1นะครับผมพันธะโลหะมันจะเป็นการทำพันธะกันนะครับผมระหว่างธาตุที่เป็นโลหะกับโลหะ2นะครับพันธะไอออนิกอันเนี้ยจะเป็นการทำพันธะกันระหว่างโลหะบวกกับอะโลหะนะครับผมส่วนพันธะโควาเลนต์นะครับก็จะเป็นการทำพันธะกันนะครับผมระหว่างอะโลหะกับอะโลหะ ถามว่าจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นโลหะกับอะโลหะ น้องจำตารางธาตุของน้องได้ไหมพลิกไปดูที่หนังสือสสวทของน้องก็ได้นะครับผมเปิดไปดูที่หน้าแรกนะครับตารางธาตุบอกชัดเจนนะครับอันไหนเป็นโลหะอันไหนเป็นอะโลหะนี่ไงถึงบอกแล้วว่าแม่งเชื่อมโยงกันหมดอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าน้องแบบ ไปเรียนบทก่อนหน้านี้มาไม่เข้าใจแล้วก็ชิบหายแน่นอนนะครับ <laughs> โอเคเอาละเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ต่อไปนะครับผมก็คือแรงภายนอกโมเลกุลนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่3แรงนะครับก็คือ1ครับผมพันธะไฮโดรเจนมันจะเกิดจากไฮโดรเจนเนี่ยไปทำพันธะกับ FO หรือว่า N นะครับผม2เนี่ยก็คือแรงลอนดอนครับจะเป็นแรงสำหรับทั้งไม่มีขั้วแล้วก็มีขั้วเลยนะแล้วก็3ครับแรงไดโพลไดโพลอันนี้จะสำหรับแรงที่มีขั้ว ซึ่ง สำหรับคำว่ามีขั้วไม่มีขั้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพูดให้น้องเข้าใจอีกทีนึงนะครับในภายหลังนะแต่ตอนนี้รู้ไว้แค่นี้ก่อน แล้วก็บางครั้งเนี่ยเราจะเรียกทั้งแรงลอนดอนกับแรงไดโพลไดโพลเนี่ยนะครับผมรวมกันว่าแรงแวนเดอร์วาลนะครับ แล้วก็มีหลักสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้น้องจดเพิ่มเข้าไปนะครับก็คือแรงลอนดอนเนี่ย โอเคอันนี้พี่ไม่มีอะไรพูดหรอกคือมันจะเกิดขึ้นได้ทุกกับทุกโมเลกุลเนี่ย แบบทุกโมเลกุลมันแทบจะมีแรงลอนดอนกระทำต่อกันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นพันธะไฮโดรเจนหรือว่าแรงไดโพลไดโพลเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อแรงภายในโมเลกุลเนี่ยนะครับเป็นพันธะโควาเลนต์เท่านั้นถึงจะสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนกับแรงไดโพลไดโพลได้อันนี้ต้องจำนะครับผม ส่วนถ้าเป็นแรงลอนดอนเนี่ยไม่ว่าแบบพันธะภายในของมันเนี่ยนะครับผมจะเป็นแรงแบบไหนแต่ว่ายังไงมันก็จะเหมือนกับว่ามีแรงลอนดอนอยู่เสมอนะครับมันเหมือนกับเป็นแรงโน้มถ่วงอะแรงลอนดอนคือไม่ว่าพันธะภายในโมเลกุลจะเป็นยังไงมันก็มีนะครับ ทีนี้พี่ขออธิบายเรื่องของพันธะไฮโดรเจนอีกสักหน่อยนะครับเมื่อกี้พี่บอกว่าพันธะไฮโดรเจนเนี่ยมันเกิดจากการที่แรงภายในโมเลกุลต้องเป็นโควาเลนต์ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็จะเป็น H เนี่ยไปทำพันธะกับ FO หรือว่า N น้องก็จำง่ายๆนะครับฝนนั่นเองนะครับ H ไปทำพันธะกับฝนโอเคแล้วทีนี้มันเป็นยังไง น้องลองดูรูปที่พี่ให้ดูนะครับพี่ถามหน่อยน้องคิดว่าเส้นปะหรือว่าเส้นทึบอันไหนคือพันธะไฮโดรเจน อันนี้พี่ให้เวลาน้องคิดนิดนึงนะครับกด stop เวลาไว้ก็ได้นะครับคิดนิดนึงเอาละถ้าใครได้คำตอบแล้วพี่ก็จะเฉลยแล้วนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือเส้นปะนะครับที่เป็นพันธะไฮโดรเจนนะเพราะว่าเส้นทึบเนี่ยมันจะเป็นการแสดงถึงแรงภายในโมเลกุลส่วนเส้นปะเป็นการแสดงถึงแรงภายนอกโมเลกุลซึ่งพันธะไฮโดรเจนนะครับมันเป็นแรงภายนอกโมเลกุลเพราะฉะนั้นอันนี้น้องต้องจำให้ดีนะครับอย่าลืมนะแล้วก็อย่าสับสนด้วยว่าอันไหนเนี่ยคือพันธะไฮโดรเจนอันไหนพันธะโควาเลนต์ไม่งั้นมันจะงงครับพี่ก็งงตั้งนานเหมือนกันนะ โอเคครับเรามาเริ่มรู้จักกับพันธะโลหะกันก่อนดีกว่านะครับซึ่งเป็นแรงภายในโมเลกุลอันแรกใช่ไหมที่พี่แนะนำไปพันธะโลหะนะครับเกิดจากโลหะบวกกับโลหะใช่ไหมล่ะเรามาดูกันบ้างนะครับว่ามันเป็นยังไง อย่างแรกนะครับผม1เลยมันจะเกิดกับโลหะทุกชนิดนะครับ2อิเล็กตรอนเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปมาได้อย่างสะดวกอันนี้พี่เขียนผิดนะครับเป็นคำเคลื่อนที่นะก็แก้ให้หน่อยนะครับเนื่องจากว่าโลหะเนี่ยมันชอบปล่อยอิเล็กตรอนใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันเลยนำไฟฟ้าได้ดีโอเคถ้าพูดถึงตรงนี้แล้วน้องงงเดี๋ยวพี่จะวาดรูปให้ดูนะครับ สมมุติว่าทั้ง5ก้อนนี้นะครับผมเป็นก้อนของอะตอมโลหะนะทีนี้พี่จะยกตัวอย่างครับสมมุติว่าไอ้ก้อนด้านขวาสุดเนี่ยมันเสียอิเล็กตรอนไป ทีนี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้ไอ้ตัวด้านซ้ายที่อยู่ถัดมาเนี่ยมันจะเหนี่ยวนำให้ไอ้ตัวด้านซ้ายที่อยู่ถัดมาเนี่ยครับเห็นว่าเฮ้ยเพื่อนกูแม่งเสียอิเล็กตรอนไปเว้ยเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูแบ่งอิเล็กตรอนให้นะครับไอ้ตัวด้านซ้ายที่อยู่ถัดมาเนี่ยมันก็เลยมอบอิเล็กตรอนนะครับเพราะว่ามันชอบ จ่ายอิเล็กตรอนไง มันก็เลยเอาอิเล็กตรอนของมันเนี่ยให้กับเพื่อนมันแบบนี้นะครับ นี่ป๊าบให้อิเล็กตรอนกับเพื่อนของมันที่เสียไปแล้วทีนี้ไอ้ตัวด้านซ้ายที่อยู่ถัดมานะครับมันก็เห็นว่าเฮ้ยเพื่อนกูเสียอิเล็กตรอนไปว่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวกูช่วยเอาอิเล็กตรอนให้มึงด้วยก็แล้วกัน จากนั้นนะครับไอตัวด้านซ้ายเนี่ยมันก็เลยให้อิเล็กตรอนนะครับกับไอตัวด้านขวาที่มันเสียอิเล็กตรอนไปก่อนหน้านี้ทีนี้เนี่ยนะครับมันก็ไปเหนี่ยวนำให้ไอตัวด้านซ้ายไอจ่ายอิเล็กตรอนมาให้กับมันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นประมาณนี้ ทีนี้นะครับผมเนื่องจากว่าการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยในโลหะเนี่ยมันทำได้ง่ายแบบนี้นี่เองนะครับ เห็นไหมอิเล็กตรอนเนี่ยสามารถเคลื่อนที่แบบได้ง่ายมากเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเลยทำให้โลหะเนี่ยนะครับผมพันธะโลหะเนี่ยเป็นพันธะที่สามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ ต่อไปข้อ4ครับมันจะมีจุดเดือดแล้วก็จุดหลอมเหลวสูงนะครับผมก็อันนี้พี่ก็เคยสอนไปแล้วใช่ไหมเรื่องจุดเดือดจุดหลอมเหลวเนี่ยถ้าเป็นโลหะนะครับเพราะว่ามันยึดเหนี่ยวกันด้วยแรงทางไฟฟ้าใช่ไหมซึ่งยิ่งมวลนะครับของมันเล็กเนี่ยมันก็ยิ่งมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงแล้วก็ข้อ5นะครับผมความจริงแล้วเนี่ยพันธะโลหะเนี่ยนะครับเราเป็นเขียนเป็นสูตรโมเลกุลไม่ได้นะ แต่ที่เราเขียนทุกวันเนี่ยมันคือสูตรอย่างง่ายครับเช่น Na Li ลิเธียมแบบเนี้ยนะครับผมไอ้ข้อ5นี่พี่ว่าน้องไม่ต้องแบบจำแบบอยากรู้อะไรเยอะขนาดนั้นนะครับรู้แค่ว่าเนี่ยที่เราเขียนทุกวันเนี่ย ไอเกี่ยวกับโลหะเนี่ยมันเป็นแค่สูตรอย่างง่ายของมันเท่านั้นนะครับผมพันธะโลหะนะครับ ต่อมานะครับผมก็คือพันธะไอออนิกมันเป็นพันธะระหว่างโลหะกับอโลหะใช่ไหมอย่างที่พี่พูดเกริ่นไปเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็จากที่เคยเรียนไปใช่ไหมครับอย่างที่พี่เคยสอนไปเนี่ย น้องจะพบว่าธาตุโลหะนั้นนะครับผมมันสามารถเสียอิเล็กตรอนเนี่ยได้ง่ายเนื่องจากว่า IE มันต่ำใช่ไหมครับ ในขณะที่อโลหะเนี่ยนะครับผมมันสามารถรับอิเล็กตรอนได้ง่าย มันจึงเกิดแรงยึดเหนี่ยวกันนะครับด้วยประจุทางไฟฟ้าเราจะเรียกการยึดเหนี่ยวนี้นะครับว่าพันธะไอออนิกแล้วก็เรียกสารที่เกิดขึ้นว่าสารประกอบไอออนิกถ้าน้องยังไม่เข้าใจเดี๋ยวพี่จะอุปมาอุปไมยให้แบบว่าประมาณว่ามันมีคนอยู่2คนนะครับคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นคนที่รวยมากนะครับแล้วมันอยากจะให้เงินกับคนอื่นอ่ะอีกคนหนึ่งนะครับมันเป็นคนที่จนมากแล้วมันอยากจะรับเงินจากคนอื่นเวลามันเจอกันปุ๊บมันก็เลยร่วมอยู่ด้วยกันได้ประมาณนี้นะครับผมโลหะเนี่ยมันเสียอิเล็กตรอนได้ง่ายในขณะที่อโลหะนะครับมันรับอิเล็กตรอนได้ง่ายมันก็เลยอยู่ด้วยกันได้ด้วยพันธะไอออนิกแบบนี้นะครับผมหลักการง่ายๆนะคงเข้าใจกันใช่ไหม ทีนี้พี่จะยกตัวอย่างให้น้องดูนะครับน้องเห็นรูปอะตอมของโซเดียมกับอะตอมของคลอรีนที่พี่วาดให้ไหม รูปอะตอมของโซเดียมนะครับอยู่ด้านซ้ายรูปอะตอมของคลอรีนอยู่ด้านขวาแล้วน้องสังเกตดูนะครับน้องจำเรื่อง กฎออกเตตที่พี่เคยสอนน้องไปได้ไหมว่าธาตุเนี่ยมันจะพยายามทำให้เวเลนซ์อิเล็กตรอนของมันนะครับหรือว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดเนี่ยมีเท่ากับ8นะครับแล้วน้องดูที่โซเดียมโซเดียมตอนนี้มันมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่เท่าไหร่มี1ใช่ไหมครับในขณะที่ Cl มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่เท่าไหร่ครับมี7ทีนี้แล้วมันเป็นยังไง น้องสังเกตดูครับตอนนี้เนี่ยถ้าโซเดียมนะครับ Na เนี่ยมันจะไปเอาอิเล็กตรอนจากคนอื่นมาเนี่ยมันต้องเอามาอีกเท่าไหร่ครับวงนอกของมันถึงจะเป็น8มันต้องเอามาอีก7ใช่ไหม ในขณะที่ Cl เนี่ยถ้ามันจะไปเอาอิเล็กตรอนของคนอื่นมานะครับเพื่อที่จะทำให้วงนอกของมันเนี่ยครบ8มันต้องไปเอาอีกเท่าไหร่ครับไปเอาอิเล็กตรอนอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นใช่ไหม แล้วน้องสังเกตดูนะครับธาตุ Na เนี่ย อะตอมของ Na นะครับถ้าสมมุติว่า โอเคน้องเนี่ยไม่ต้องให้ Na เนี่ยมันไปเอาอิเล็กตรอนจากคนอื่นมา แต่น้องเนี่ยให้ Na นะครับเสียอิเล็กตรอนไปเลยเสียอิเล็กตรอนวงนอกสุดไอ้ที่มีอยู่ตัวเดียวเนี่ยออกไปอันหนึ่งนะครับน้องสังเกตเห็นไหมครับถ้าวงนอกสุดของ Na ตอนเนี้ยอิเล็กตรอนของมันหายไปปุ๊บวงถัดมาของมันมันก็ครบ8แล้วป่ะใช่ไหม ทีนี้น้องลองจินตนาการตามแล้วไออิเล็กตรอนที่วงนอกสุดของ Na นะครับที่มันหลุดออกไปเนี่ยมันไปเข้ากับ Cl นะครับซึ่งมันต้องการอิเล็กตรอนอีกแค่ตัวเดียวนะครับก็จะครบ8ใช่ไหมครับวงนอกสุดมันจะครบ8สุดท้ายนะครับมันก็เลยอยู่กันได้แบบนี้นี่เองนะครับผม แล้วเวลาเราเขียนสารประกอบนี้นะครับระหว่าง Na กับ Cl เนี่ยซึ่งมันทำพันธะไอออนิกกันนะครับเราก็จะเอาไอตัวที่มีประจุบวกเนี่ยอยู่ด้านหน้าแล้วก็เอาตัวที่มีประจุลบนะครับอยู่ด้านหลัง สุดท้ายนะครับผมจากเมื่อกี้เนี่ยเราก็เลยสามารถเขียนว่ามัน เขียนเป็น NaCl นั่นเองนะครับผมอ่านว่าโซเดียมคลอไรด์นะซึ่งเดี๋ยวเรื่องการอ่านชื่อเนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันทีหลังนะครับตอนนี้ก็เรียนตามที่พี่จะให้เรียนก่อนนะ เมื่อเราลองกลับเข้าไปดูในหนังสือนะครับน้องน้องจะเห็นนะครับว่าเวลาที่โซเดียมคลอไรด์มันทำปฏิกิริยากันจริงๆเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นนะครับมันจะเกิดเป็นโครงผลึกแบบในรูปนี้เลยนะครับ มันไม่สามารถเขียนเป็นรูปโมเลกุลไม่สามารถเขียนให้อยู่ในสูตรรูปโมเลกุลได้จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่เขียนไปเมื่อกี้ NaCl เนี่ยนะครับเขาเรียกว่ารูปอย่างง่ายนะครับผม มันก็เหมือนกับพันธะโลหะพันธะโลหะความจริงเราก็ไม่ได้รู้นะครับว่าสูตรโมเลกุลมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าที่เราเขียนไปเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องของสูตรอย่างง่ายนะอันนี้ก็จำไว้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูโจทย์ในหนังสือก่อนนะครับเขาบอกว่าระบุชนิดของไอออนในโครงสร้างผลึกของสารประกอบที่กำหนดให้นะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้เนี่ยรูปที่ให้เนี่ยมันคือสารประกอบลิเธียมฟลูออไรด์ คำถามคือ แล้วน้องจะรู้ได้อะไรได้ยังไงนะครับว่าไอ้สีเขียวหรือสีม่วงอันไหนเป็นลิเธียมอันไหนเป็นฟลูออไรด์อันไหนเป็นฟลูออรีนใช่ไหมก็น้องลองสังเกตดูดีๆนะครับใช้ตาของน้องเนี่ยสังเกตดูดีๆน้องจะเห็นว่าสีเขียวกับสีม่วงเนี่ยโอเคนอกจากมันคนละสีกันแล้วมันมีอะไรที่แตกต่างกันอีกนะครับพี่ให้เวลาคิดสักแป๊บนะครับให้กดให้กดหยุดเวลาไว้ก็ได้แต่พี่จะเฉลยแล้วนะคำตอบก็คือสิ่งที่แตกต่างกันก็คือขนาดนั่นเองนะครับผมขนาดของอะตอมมันไม่เท่ากันน้องสังเกตดูดีๆ สีเขียวเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่กว่าสีม่วงนะครับ ดังนั้นนะครับผมเราเนี่ยจะสามารถใช้เรื่องของขนาดของอะตอมหรือว่าขนาดของไอออนเนี่ยมาตอบข้อนี้ได้นะครับผมทีนี้พี่จะวาดแผนภาพให้ดูนะ ลิเธียมฟลูออไรด์นะครับผมเกิดจากการที่ลิเธียมไอออนกับฟลูออรีนไอออนเนี่ยมาทำพันธะไอออนิกต่อกันใช่ไหมทีนี้น้องลองมาดูมุมขวาล่างนะครับที่พี่วาดรูปไว้ให้นะครับด้านซ้ายคืออะตอมของลิเธียมธรรมดาส่วนด้านขวาคืออะตอมของฟลูออรีนธรรมดานะครับทีนี้ถ้าน้องจำที่พี่สอนเรื่องขนาดของอะตอมได้นะครับพี่เคยบอกไปว่าในคาบเดียวกันเนี่ยถ้ามันอยู่ด้านขวาขนาดมันจะเล็กกว่าด้านซ้ายเนื่องจากว่าด้านขวาเนี่ยอิเล็กตรอนมีเยอะก็จริงแต่ว่าอะตอมมันก็มีเยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดูดให้อิเล็กตรอนของมันเนี่ยเข้าไปใกล้นิวเคลียสได้มากกว่า แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้นะครับผมมันไม่ใช่อะตอมธรรมดาครับแต่มันเป็นไอออนนะครับผมมันต้องเขียนเป็นลิเธียมไอออนทำปฏิกิริยากับฟลูออรีนไอออนครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับน้องลองสังเกตดูนะครับจากตั้งแต่ NaCl ที่พี่สอนไปเมื่อกี้ละจากรูปอะตอมด้านขวาล่างเนี่ยน้องคิดว่าตัวไหนมันควรจะเป็นตัวที่เสียอิเล็กตรอนตัวไหนควรจะเป็นตัวที่รับอิเล็กตรอนนะครับ น้องก็คงตอบได้ใช่ไหมครับตัวที่เสียอิเล็กตรอนก็คือลิเธียมนั่นเองตัวรับอิเล็กตรอนก็คือฟลูออรีนนะครับทีนี้เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้ว สุดท้ายนะครับผมรูปร่างของไอออนมันก็เลยเป็นแบบนี้เองนะครับลิเธียมไอออนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีอยู่คาบเดียวในขณะที่ฟลูออรีนไอออนมันมีอยู่2คาบแล้วอย่างที่พี่บอกไปนะครับผมพี่เคยบอกไปว่า เวลาจะพิสูจน์นะครับว่าอะตอมอันไหนเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่ากันให้ดูจากคาบนะครับเป็นอันแรกเลยก็คือถ้ามี2คาบยังไงมันก็ต้องมีขนาดใหญ่กว่า1คาบใช่ไหมครับเพราะมันมีอยู่2ชั้นทีนี้เมื่อน้องรู้ขนาดนี้แล้วนะครับน้องก็คงสามารถตอบได้แล้วแหละว่าสีม่วงเนี่ยมันคือไอออนตัวไหนอย่าลืมอ่านโจทย์ให้ดีๆนะครับเขาบอกว่าระบุชนิดของไอออนนะครับไม่ได้ระบุชนิดของธาตุธรรมดานะเพราะฉะนั้นสีเขียวควรจะเป็นตัวไหนสีม่วงควรจะเป็นตัวไหนน้องก็คงรู้แล้วใช่ไหมครับเอาละเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ5 4 3 2 1สีเขียวนะครับก็จะเป็นฟลูออรีนไอออนในขณะที่สีม่วงนะครับซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเนี่ยก็จะเป็นลิเธียมไอออนนั่นเองอันนี้น้องก็คงจะตอบได้ง่ายๆใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้นะครับผมมันจะมีเรื่องของการเทียบความเป็นไอออนิกนะครับซึ่งหลักการมันก็มีอยู่หลักการเดียวเลยครับผมก็คือเราจะใช้ค่า EN นะครับหรือก็คือความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนของฝั่งตรงข้ามนะครับของอะตอมเนี่ยเพื่อที่จะนำอิเล็กตรอนมาใช้ร่วมกันเนี่ยมาใช้ในการพิจารณานะครับโดยยิ่งหากค่า EN ของธาตุเนี่ยมันต่างกันมากๆนะครับก็แสดงว่ามันยิ่งจะเป็นไอออนิกครับ พูดแบบนี้น้องอาจจะยังงงๆเดี๋ยวพี่ลองยกตัวอย่างให้นะครับ เช่นพี่จะให้เปรียบเทียบนะครับความเป็นไอออนิกระหว่าง NaCl กับ CCl4 กับ Cl2 นะครับน้องคิดว่าอันไหนครับที่มีความเป็นไอออนิกสูงสุดก็จากหลักการที่พี่ให้มานะครับพี่บอกว่า EN เนี่ยมันต้องต่างกันมากๆนะครับก็ยิ่งจะเป็นไอออนิกใช่ไหม ทีนี้ถ้าหากเราลองย้อนไปดูที่ตารางธาตุของเรานะครับพี่เคยสอนไปแล้วใช่ไหมครับว่าถ้าธาตุมันอยู่หมู่เดียวกันเนี่ย ยิ่งมันอยู่ด้านบนนะครับมันก็ยิ่งจะมีค่า EN มากแล้วถ้ามันอยู่คาบเดียวกันนะครับยิ่งมันอยู่ด้านขวามันก็ยิ่งจะมีค่า EN มากนะครับแต่ไม่นับธาตุหมู่8นะเพราะว่าหมู่8มันไม่มีค่า EN เด้อ จากนั้นน้องลองสังเกตดูนะครับอันแรกก่อน NaCl เป็นการทำปฏิกิริยากันระหว่าง Na กับ Cl ใช่ไหมครับ Na กับ Cl เนี่ยมันเป็นยังไงมันอยู่ในคาบเดียวกันใช่ไหมครับผมอยู่ในคาบที่3นะ Na อยู่หมู่1 Cl อยู่หมู่7ก็ถือว่า EN ต่างกันเยอะไหมครับต่างกันเยอะนะ ทีนี้มันเวลาที่น้องเห็นอย่างเงี้ยแล้วน้องเอาไปเปรียบเทียบกับ CCl4 เนี่ยบางทีน้องอาจจะเทียบไม่ออกนะครับเพราะว่าอะไร C เนี่ยหรือว่าคาร์บอนนะครับมันไปทำปฏิกิริยากับ Cl 4ตัวใช่ไหมน้อง ซึ่งพี่เคยบอกไปว่านะครับค่า EN เนี่ยมันเปรียบเทียบตามหมู่ตามคาบยังไงใช่ไหมครับแต่อย่างอันเนี้ย C กับ Na เนี่ยนะครับมันอยู่คนละหมู่คนละคาบกัน แล้วทีนี้ถามว่าพี่แล้วผมจะรู้ได้ยังไงอะว่า Na กับ Cl กับ C กับ Cl อันไหนเนี่ยที่มันจะมีความต่างของค่า EN มากกว่ากัน มันก็จะมีอีกหลักการหนึ่งนะครับให้น้องสังเกตนะครับที่ความเป็นโลหะของมันนั่นเอง น้องจำได้ไหมพี่เคยบอกไปแล้วใช่ไหมครับว่าธาตุที่เป็นโลหะเนี่ยมันจะมีค่า EN น้อยในขณะที่อโลหะจะมีค่า EN เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากรูปแน่นอนนะครับ Cl เนี่ยมันจะต้องมีค่า En สูงสุดใช่ไหมครับถ้าเทียบกับ Na เทียบกับ C ทีนี้ C เนี่ยมันก็จะต้องมีค่า En สูงรองลงมาแล้ว Na ก็จะมีค่า En น้อยสุดเพราะฉะนั้นนะครับผมแสดงว่า CCl4 ครับมีความแตกต่างกันของค่า En เนี่ยน้อยกว่า NaCl โอเคไหมเพราะว่า Cl เนี่ยน้องลองคิดดู Cl ค่า En มันสูงส่วน Na ค่า En มันต่ำใช่ไหมครับ ในขณะที่ Cl อีกทีหนึ่งนะครับ Cl ค่า En มันสูงแต่ว่า C มีค่า En กลางๆน้องลองคิดสูงลบต่ำกับสูงลบกลางๆอันไหนจะมีค่าต่างกันมากกว่ากันมันก็ต้องเป็นสูงลบกับต่ำใช่ไหมครับทีนี้น้องก็จะได้ว่า NaCl เนี่ยมันจะต้องมีความเป็นไอออนิกมากกว่า CCl4 แน่นอนทีนี้เรามาดูอีกธาตุอีกสารประกอบหนึ่งนะครับก็คือ Cl2 Cl2 เมื่อกี้พี่บอกใช่ไหมครับว่าให้พิจารณาจากค่า En ใช่ไหมว่ายิ่งค่า En มันต่างกันมากเนี่ย มันก็ยิ่งจะมีความเป็นไอออนิกมากแต่ Cl2 ครับมันคือการทำปฏิกิริยากันระหว่าง Cl กับ Cl นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นธาตุเดียวกันครับ มาที่มาทำปฏิกิริยากันเนี่ยดังนั้นน้องคิดว่ามันจะมีความต่างของค่า En ไหม ก็ไม่มีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากว่ามันไม่มีความต่างของค่า En เลยแสดงว่ามันก็มีความเป็นไอออนิกน้อยสุดนะครับเมื่อเราเทียบกันในนี้
ดังนั้นนะครับ
ดังนั้นนะครับผมอย่างโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราก็จะได้ว่า NaCl นะครับโซเดียมคลอไรด์เนี่ยมีความเป็นไอออนิกสูงสุดรองลงมาก็ CCl4 แล้วก็น้อยที่สุดก็คือ Cl2 นั่นเองนะครับผม ทีนี้ลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะครับลองเปรียบเทียบระหว่าง NaCl LiCl แล้วก็ KCl นะครับผมทีนี้เราไปเปิดตารางธาตุดูนะ พอลองสังเกตดูเนี่ยน้องจะเห็นแบบนี้นะครับผมก็คือ Na เนี่ยมันก็ไปจับกับ Cl ใช่ไหม Li ก็จับกับ Cl K ก็จับกับ Cl เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องดูนะครับว่า ไอสารประกอบตัวไหนเนี่ยที่ค่า En มันต่างกันมากที่สุดนะครับผม Cl เนี่ยมันจะเป็นฐานอยู่แล้วเพราะว่าทุกตัวนะครับมันไปจับกับ Cl หมดเลยทีนี้ถามว่าแล้วดูยังไงต่อนะครับ ก็ดูนะครับผม Cl อยู่หมู่7ใช่ไหมน้อง ลองสังเกตดูหมู่7เป็นอะโลหะซะด้วยแสดงว่ามันจะต้องมีค่า En เป็นไงครับสูงมากเลยใช่ไหม แล้วทีนี้ เราก็จะมาพิจารณา Li Na แล้วก็ K นะครับผมพี่เคยสอนไปแล้วใช่ไหมว่าค่า En เนี่ยถ้ามันอยู่หมู่เดียวกันนะครับผมถ้ามันอยู่หมู่เดียวกันนะ ด้านบนมันจะมีค่า En สูงกว่าด้านล่าง เพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่า Li เนี่ยมันจะมีค่า En สูงกว่า Na แล้ว Na ก็จะมีค่า En สูงกว่า K ทีนี้พอได้หลักการแค่นี้เราก็แค่เปรียบเทียบนะครับง่ายๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับน้องลองคิดดู Cl กับ Li ค่า En ก็อาจจะต่างกันค่าหนึ่ง กับ Cl กับ Na น้องคิดว่า ค่า En ความต่างของค่า En ระหว่าง Li กับ Cl กับค่า En ความต่างของ Na กับ Cl อันไหนจะมากกว่ากัน คำตอบมันก็ต้องเป็น Na กับ Cl ใช่ไหมที่จะต้องมีค่าความต่างของค่า En เนี่ยมากกว่า Li กับ Cl เพราะว่า Li เนี่ยมันมีค่า En สูงกว่า Na ใช่ไหมครับในขณะที่ Cl เนี่ยค่า En เราถือว่ามันสูงใช่ไหม คือถ้าน้องยังคิดไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลองเขียนเข้ามากำกับนะครับแบบว่า Cl อันนี้แค่เขียนสมมุติไว้เฉยๆนะครับเพราะว่าอันนี้เรารู้อยู่แล้ว4ธาตุที่เราพิจารณาอยู่เนี่ย Cl เนี่ยมันมีค่า En สูงสุดใช่ไหมครับใน4ธาตุที่เรากำลังพิจารณาส่วน Li เนี่ยมันสูงรองลงมา Na ก็รองลงมาส่วน K เนี่ยน้อยสุดน้องลองคิดครับ สูงมากลบสูงกับสูงมากลบกลางอะไรจะมีค่าแตกต่างมากกว่ากันมันก็ต้องสูงมากลบกลางใช่ไหมครับทีนี้พอเอาไปเปรียบเทียบต่อนะครับสูงมากลบกลางลบกับสูงมากลบน้อยสุดอะไรจะมีค่าแตกต่างกันมากกว่ากัน มันก็ต้องเป็นสูงมากลบน้อยสุดใช่ไหมครับถ้าน้องยังนึกภาพไม่ออกเองก็ลองคิดเป็นเลขก็ได้ครับให้ Cl มีค่า En สัก10นะ Li มันต้องรองลงมาก็อาจจะไปให้สัก9แล้วก็ Na อาจจะให้สัก8นะครับ K ก็อาจจะให้สัก7แบบเนี้ยแล้วน้องก็ลองลบเลขดูนะครับ10ลบ9ก็จะต้องมีค่าน้อยกว่า10ลบ8ใช่ไหมแล้ว10ลบ8ก็ต้องมีค่าน้อยกว่า10ลบ7ใช่ไหมล่ะมันก็ประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า KCl เนี่ยมีค่าความแตกต่างของ En เนี่ยมากที่สุดรองลงมาก็จะเป็น NaCl แล้วรองมาก็จะเป็น LiCl ดังนั้นเราก็เลยจัดลำดับความเป็นไอออนิกนะครับ ได้ว่า KCl นะครับมีความเป็นไอออนิกมากกว่า NaCl และ NaCl ก็มีความเป็นไอออนิกมากกว่า LiCl นั่นเองนะครับผม ทีนี้แล้วน้องสงสัยไหมครับว่าแล้วสารอะไรว่ามันจะมีความเป็นไอออนิกสูงสุดนะครับ ก็ถ้าเป็นตามหลักการการพิจารณาความเป็นไอออนิกเนี่ยที่พี่ให้น้องมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ ยิ่งมันมีค่า En ต่างกันมากมันก็ยิ่งจะมีความเป็นไอออนิกสูงใช่ไหมครับทีนี้ถ้าเราจะใช้หลักการนี้นะครับก็แสดงว่าเราจะต้องเอาธาตุ2ธาตุนะครับผมที่มันมีความแตกต่างของค่า En ระหว่างกันมากที่สุดเนี่ยก็คือเอาธาตุที่มีค่า En มากที่สุดมาจับคู่กับธาตุที่มีค่า En น้อยที่สุดเราก็จะได้สารประกอบนะครับผมที่มีความเป็นไอออนิกสูงสุด ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับน้องจำหลักการการพิจารณาค่า En ในตารางธาตุที่พี่สอนไปได้ไหมพี่บอกว่าถ้ามันอยู่หมู่เดียวกันนะครับยิ่งอยู่ด้านบนค่า En ยิ่งมากถ้าอยู่คาบเดียวกันยิ่งอยู่ด้านขวาก็ค่า En ยิ่งมากทีนี้ ถ้าเราจะอยากรู้ว่าธาตุไหนเนี่ยมีค่า En สูงสุดดังนั้นเราก็จะต้องหาธาตุว่า ธาตุไหนนะครับมันอยู่มุมบนขวาสุดใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับผมจากตารางธาตุเนี่ยเราก็จะได้ว่าธาตุ F นะครับหรือก็คือฟลูออรีนเนี่ยมีค่า EN สูงที่สุด พี่จะไม่นับธาตุหมู่8นะครับอันนี้พี่เคยบอกไปแล้วนะว่าทำไมไม่นับธาตุหมู่8น้องก็เคยจดแล้วใช่ไหมครับใน ก่อนหน้านี้เพราะว่าธาตุหมู่8เวเลนอิเล็กตรอนมาครบ8แล้วไงครับนั่นแหละ ทีนี้เราก็จะหาธาตุนะครับผมที่มีค่า EN น้อยที่สุด มันก็ต้องสลับกันใช่ไหมจากเมื่อกี้ธาตุ EN สูงสุดมันจะต้องอยู่มุมบนขวาใช่ไหมครับและพี่ก็ บอกไปแล้วใช่ไหมครับย้ำอีกทีนึงถ้ามันอยู่มุมเดียวกันยิ่งอยู่ด้านบนค่า EN ยิ่งมากถ้ามันอยู่ข้างเดียวกันยิ่งอยู่ด้านขวาธาตุ EN ก็ยิ่งมากนะครับค่า EN ก็ยิ่งมากเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องหา ถ้ามันอยู่หมู่เดียวกันนะครับมันต้องอยู่ด้านล่างสุดถ้าจะหาธาตุที่มีค่า EN น้อยสุดใช่ไหมครับถ้ามันอยู่ในคาบมันก็ต้องอยู่ด้านซ้ายสุดเพื่อที่จะให้มีค่า EN น้อยที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจากตารางธาตุเนี่ยเราก็จะได้ว่าธาตุที่มีค่า EN น้อยที่สุดต้องเป็น FR ฟรานเซียม
ดังนั้น
สารประกอบที่มีความเป็นไอออนิกสูงสุดก็คือ FRF เหรอหรือก็คือฟรานเซียมฟลูออไรด์ใช่ไหมถ้าน้องถามพี่ พี่ก็จะต้องตอบตามตรงนะครับว่าไม่ใช่ครับผมนะ สารประกอบที่มีความเป็นไอออนิกสูงสุดอะเป็นซีเซียมฟลูออไรด์ครับทีนี้มันก็จะต้องพ่วงมากับคำถามแน่นอนใช่ไหมครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่ใช่อ่ะทำไม CS ที่มันอยู่ด้านบน FR ไปจับกับ F แล้วมันทำไมมันถึงมีความเป็นไอออนิกสูงสุดอะพี่ทั้งที่ FR เนี่ยค่า EN มันก็น้อยกว่าCS ใช่ไหม ก็คำตอบนะครับน้องจำเรื่องธาตุกัมมันตรังสีได้ไหมครับธาตุกัมมันตรังสีเนี่ยมันไม่เสถียรใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับผม FR นะครับมันอยู่มุมล่างๆเนี่ยมวลมันเยอะครับมันไม่เสถียรแน่นอนครับผมนิวเคลียสของมันเนี่ยดังนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า FR นะครับฟรานเซียมเนี่ยมันเป็นธาตุกัมมันตรังสีครับมันก็เลยไม่ค่อยเสถียรทำให้มันเนี่ยไม่มีเวลาทำปฏิกิริยากับตัวอื่นสักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยตัวที่จะมีความเป็นไอออนิกสูงสุดนะครับสารนั้นก็จะต้องเป็นซีเซียมฟลูออไรด์นะครับเพราะว่าซีเซียมฟลูออไรด์ไม่ใช่เป็นธาตุกัมมันตรังสีนะ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมฟรานเซียมฟลูออไรด์เนี่ยหรือ FRF เนี่ยถึงไม่ใช่สารประกอบที่มีความเป็นไอออนิกสูงสุดนั่นเองนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยพี่เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเรื่องของ พันธะไอออนิกเนี่ยมันก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าๆนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย